เคล็ดไม่ลับจัดสวนให้สวยด้วยแสงไฟ สวัสดีค่ะ วันนี้แอมมี่จะมาบอกเคล็ดไม่ลับสำหรับจัดสวนให้สวยด้วยแสงไฟกันค่ะ เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่สวนสวยๆของคุณโดนความมืดบดบังจนมืดมิดทำให้หลายๆคนไม่กล้าเข้าไปเดินเล่นในสวนเพราะกลัวว่าจะมีสิ่งที่เป็นอันตรายซ่อนอยู่ แต่วันนี้เราจะมาบอกเคล็ดไม่ลับสำหรับจัดสวนให้สวยด้วยแสงไฟกันค่ะ 1. เพิ่มมิติให้สวนสวยด้วยโคมไฟติดผนัง แสงและเงาที่เกิดจากโคมไฟติดผนังนั้น จะช่วยให้สวนของคุณดูมีมิติเพิ่มมากขึ้น อีกทั้งยังช่วยบอกบริเวณขอบเขตของรั้วบ้าน และยังทำให้บางมุมที่มืดสลัวนั้นสว่างเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ 2. โคมไฟส่องต้นไม้เน้นความสวยงามสำหรับผู้ที่ชื่นชอบปลูกต้นไม้ก็ต้องการให้ต้นไม้ของคุณดูโดดเด่นไม่แพ้ในเวลากลางวัน โคมไฟส่องต้นไม้จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดี โดยเราสามารถติดตั้งแบบฝังพื้นหรือเสาไฟแบบเตี้ยก็ได้ โดยจะติดตั้งที่บริเวณโคนต้นไม้เพื่อให้ลำแสงพุ่งตรงไปยังต้นไม้ต้นโปรดของคุณค่ะ 3. โคมไฟฝังบันได สิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม ความปลอดภัยเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรมองข้าม การติดตั้งโคมไฟฝังบันไดจึงเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะจะช่วยป้องกันการสะดุดล้มในช่วงเวลากลางคืน เราจะนิยมติดแบบฝังที่บริเวณขอบบันไดทำให้บันไดของคุณดูมีมิติเพิ่มมากขึ้น 4. โคมไฟใต้น้ำช่วยสร้างบรรยากาศดีๆสำหรับใครที่มีบ่อน้ำหรือน้ำตกอยู่ภายในสวน การติดตั้งโคมไฟใต้น้ำจึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะแสงและการสะท้อนจากน้ำจะช่วยทำให้ผู้ที่เดินผ่านมองเห็นความสวยงามของสระน้ำนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเคล็ดไม่ลับจัดสวนให้สวยด้วยแสงไฟ การเลือกใช้โคมไฟภายในสวนก็เหมือนกับการเลือกใช้โคมไฟภายในบ้าน ทั้งเพื่อความสวยงามและการตอบโจทย์ของผู้อยู่อาศัย ครั้งหน้าเราจะมีเทคนิคอะไรดีๆมาบอก อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย